รถ SUV 7ที่นั่งคันนี้นะเลขไมล์อยู่ที่ 180,000 โลไมล์แท้รับประกันพี่ หากใครหารถครอบครัว7ที่นั่งอยู่ผมแนะนำคันนี้เลยพี่นะก็เดี๋ยวเราจะไปรับชมรายละเอียดตัวรถกันพี่นะหากใครสนใจหาอยู่รอดูรายละเอียดตัวรถได้เลยนะครับ ราคานี้เลย 739,000 บาท ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทผ่อน 13,000พี่ นะครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับเซลล์มินทออโต้อีกแล้วคนดีคนเดิมขวัญใจมหาชน มากับรถ SUV 7ที่นั่งมาในแบรนด์ของ ISUZU เลยพี่ สีขาวมุกสวยๆเลย ได้เป็นตัว MU-X 1.9 dvd Navigator เป็นตัว theonix สีขาวมุกสวยๆแบบนี้ไปใช้ นะก่อนไปรับชมรายละเอียดตัวรถผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับย้ำเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาชมกันเลยดีกว่าพี่ นี่ หน้าสวยๆแบบนี้เลยนี่หูไฟหน้าใสๆปิ๊งๆแบบนี้เลยพี่ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวในตัวนะ ไฟ daytime มีให้ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์เลย แล้วตัว theonix เนี่ยผมชอบด้านหน้านะเขาทำออกแบบมาแบบสปอร์ตมากๆนะกระจังหน้าโครเมียมรมดำมีให้แบบนี้เลยพี่ นะไฟตัดหมอกจากโรงงานสเกิร์ตด้านหน้าสวยๆเลย สีขาวมุกตัดกับสีดำแบบ piano black นะครับ แล้วก็ตัว theonix เนี่ย จะได้ในส่วนของคิ้วสีดำอย่างนี้สวยๆเลยพี่ นะซุ้มล้อมีให้เลยนะ แล้วก็ล้อแม็กนะจะเป็นตัว Y หรือตัว V นะแล้วแต่คนจะเรียกเลย สีดำปาดหน้าเงานะคันนี้ได้เป็นดิสหน้าและดิสหลังเลยพี่ คันนี้ได้เป็นดิสหน้าและดิสหลังนะแบบนี้นะ แล้วก็ ยางเป็นยาง Bridgestone พี่ ยางมันยาง Bridgestone เลยพี่ ดอกหนาๆแน่นๆแบบนี้เลยพี่ ดอกหนาๆแน่นๆแบบนี้เลย นะแล้วดูซุ้มล้อด้านใน ใส่ปิ๊งเลยนะ ซุ้มล้อด้านในใส่ปิ๊งเลยพี่ นะแล้วก็นี่ดูพลาสติกกันโคลนเห็นไหมว่าไม่มีรอยแตกหักหรือรอยแตกร้าวเลยนะพี่ นะรถสวยๆแบบนี้นะครับผมนะที่ออโต้คัดสรรมาให้นะครับผมนะ หรือว่าไปลองไปดูคลิปอื่นก็ได้เผื่อสนใจรถรุ่นไหนพี่นะผมมีให้ หลากหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะรถมือสองคุณภาพเกรด A นะพี่ผมมีให้ทุกคันเลย นะมาต่อที่กระจกมองข้าง นะปรับพับไฟฟ้านะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้แบบนี้เลย นะสวยๆเลยนะ แล้วก็ที่เปิดประตูแบบโครเมียมนะได้กุญแจแบบ smart keyless มีให้ นะแล้วตัวจับ rack หลังคาด้านบนมีให้แบบนี้เลยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์100%โหพี่ดูหลังคา เงาฉ่ำๆแบบนี้เลยพี่ หลังคาเงาฉ่ำๆแบบนี้เลย เอามาต่อที่บันได ชายล่างฝั่งซ้ายก่อนเห็นไหมใหม่ๆแบบนี้เลยไม่มีรอยแตกหักหรือรอยแตกร้าวเลยนะพี่ นะรถสวยๆโครงสร้างเกรดเอคุณภาพดีๆ แบบนี้นะที่เราคัดสรรมาให้เลขไมล์อาจจะอยู่180,000นะแต่รถใช้งานทุกวันพี่รถใช้งานทุกวันดีนะ เหมือนระบบขับเคลื่อนนะครับผมนะเขาได้ทำงานตลอดเวลาพี่ นะไม่มีปัญหาในภายหลังได้ นี่กุญแจ smart keyless แบบนี้เลยพี่นี่กุญแจ smart keyless แบบนี้เลย นะแล้วก็มาส่วนในส่วนของเบาะได้เป็นเบาะ Coolmax ด้วยนะพี่ นะเบาะได้เป็นเบาะ Coolmax แบบนี้เลย นี่ลายสวยๆเลย ลายสวยๆแบบนี้เลยพี่นะมีแอร์แบ็กที่เบาะให้ด้วย นะมีแอร์แบ็กที่เบาะให้ด้วยแบบนี้เลย นะแล้วก็ที่จับ เป็นไงนั่งสะดวกสบายนะมีที่จับให้มาพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวได้เลย นะแล้วก็ในส่วนของหน้าจอก็มีรีโมทควบคุมมาให้แบบนี้ เลยนะ แล้วก็ในส่วนที่เก็บสัมภาระนี่โอ้โหรีโมทเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ นะได้เป็นหน้าจอ touch screen นะครับผมนะมีระบบ navigator ให้ นะแล้วก็มีระบบ Air Auto แบบนี้เลยนะเกียร์ออโต้แบบนี้ นี่เห็นไหมมีกล้องหน้ารถนะฟ้าเฟอร์นี่ใส่ปิ๊งเลยนะฟ้าเฟอร์นี่ใส่ปิ๊งเลย นะครับมาชมในส่วนของโครงสร้างกันต่อ นี่ดูประตูนะครับผมนะดำเมี่ยงแบบนี้เลยไม่มีรอยซีดขาวหรือว่าแตกรายงานเลย แล้วตรงนี้ตัดกับสีดำแบบ piano black ตรงนี้ก็จะมีไฟ ambient light ให้ นะครับตรงนี้ก็เป็นคิ้วโครเมียม piano black ครบๆเลยนะเม็ดองเม็ดอาร์มีให้แบบนี้เลยพี่ เม็ดองเม็ดอาร์เรียงแถวมาให้แบบนี้เลยนะพี่นะ แล้วก็ติ๊กโก้นะครับที่มาจากโรงงานก็ยังอยู่เลยในส่วนของแอร์แบ็กนะในส่วนของที่นั่งเด็กนะครับผมนะที่ข้อควรห้ามข้อควรระวัง นะไปดูความเดิมของรถคันนี้พี่ นะประตูหลังนี่นะน็อตเดิมไม่เคยแกะเลยพี่ นี่น็อตเดิมไม่เคยแกะเลยนะดูในส่วนของโครงสร้างเม็ดองเม็ดอาร์กันบ้าง นี่ครับเม็ดอาร์เดิมโรงงานมีให้แบบนี้เลยพี่เม็ดอาร์เดิมโรงงานมีให้แบบนี้เลย นะใครหาอยู่รีบเลยนะพี่ใครหาอยู่รีบเลยเดี๋ยวมาชมในส่วนของห้องผู้โดยสารหลังด้านซ้ายกันบ้างพี่ มาชมในส่วนของห้องผู้โดยสารหลังด้านซ้ายกันบ้าง นะเบาะทรงดีๆทรงหนาๆแบบนี้เลยพี่ไม่มีแตกลายงา ตะเข็บไม่มีปีเลยพี่ ตะเข็บไม่มีปีเลยพี่เห็นไหม นะแล้วตรงกลางก็สามารถพักแขนวางแก้วน้ำได้ด้วย นะครับนี่หรือว่าไม่ใช้ก็ปรับขึ้นแบบนี้เลย ในส่วนของหลังคานะครับ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของตัวเปิดแอร์ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว จอกลางนะครับ ผมนะใช้งานได้ปกตินะครับนะใช้งานได้ปกติแอร์ก็จะมี3แถวมาให้แบบนี้เลยนะครับ3แถวมาให้แบบนี้เลยเย็นทุกห้องโดยสารแน่นอนไม่ใช้เราก็พับเก็บขึ้นได้แบบนี้เลย นะครับแล้วก็ในส่วนของนี้เนี่ยก็สามารถเสียบปลั๊กไฟบ้านได้ด้วย นี่เสียบปลั๊กไฟบ้านได้นะครับเสียบ USB ได้นะแล้วก็ด้านหลังก็สามารถเก็บสัมภาระได้เล็กน้อยด้วยนะครับสีดำสวยๆเลยเห็นไหมตรงประตูนะลายมีลายด้วยสวยๆแบบนี้เลยนี่ เม็ดองเม็ดอาร์คนะครับผมนะล็อกนงล็อกเด็กใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะแล้วก็ตัวล็อกศูนย์ประตูตัวนี้นะครับผมนะก็ยังมีอยู่ในตำแหน่งเดิมโรงงานเลยเห็นไหมช็อคแต้มสีโรงงานยังอยู่แบบนี้เลย นะเม็ดองเม็ดอาร์คเรียงเป็นแถวมาให้กันแบบนี้เลยนะพี่ แล้วก็ขึ้นลงสะดวกนะขึ้นลงสะดวกพี่ ขึ้นลงสะดวกเลยนี่ ปึ๊บปึ๊บเราก็พับมาได้แบบนี้เลยพี่เห็นไหม ขึ้นลงบ่อยทำได้อันนี้ผมพับเบาะไว้ให้ดูนะเผื่อไม่ได้ขนคนเยอะก็พับเบาะมา เก็บสัมภาระได้เยอะเลยพี่เก็บสัมภาระได้เยอะเลยอันนี้ นะเวลาขึ้นเรากดที่ตำแหน่งนี้ได้เลย นี่เป็นไง ใครหารถเดิมๆใช้งานรถโครงสร้างดีๆใช้งานแวะมาทางนี้ได้เลยพี่ แวะมาทางนี้ได้เลย นะดูเขานี่เขาตรงคัสซีนี่ดำเมี่ยงแบบนี้เลยนะพี่ นะซุ้มลงซุ้มล้อใหม่มากๆนะนี่ดูจัง กันโคลนนี่เป็นไงไม่แตกหักไม่แตกร้าวเลยนะแม็กใหม่ๆแบบนี้เลยทิศหน้าทิศหลังนี่ นะทิศหน้าทิศหลังแบบนี้เลยพี่นะมาดูเหลี่ยมคมสันโดยรวมข้างซ้ายกันบ้าง เป็นไงบ้างพี่ นะเหลี่ยมมุมสันอยู่ครบแบบนี้เลยไม่มีรอยจุ๊บหรือรอยบุบให้เห็นเลยนะครับนะ มาต่อที่ด้านหลัง นะครับผมนะด้านข้างบนหลังคานะก็จะเป็นเสากาแบบคลิปฉลามมีให้นะสปอยเลอร์ด้านหลังครบๆเลย แล้วก็คิ้วโครเมียมด้านหลังก็เป็นรมดำแบบนี้เลยพี่เป็นรมดำแบบนี้เลย กล้องมองหลัง built-in จากโรงงานมีให้นะ นี่กล้องมองหลัง built-in จากโรงงานมีให้แบบนี้เลยนะโลโก้ MU-X อยู่ครบไฟทีมด้านล่างมีให้ นะเดี๋ยวก่อนไปชมที่เก็บร้านด้านหลังนะผมพาชมช่วงล่างก่อน นี่พี่นะ เห็นไหมยางอะไหล่มีให้แบบนี้เลยนะ ยางอะไหล่มีให้แบบนี้เลยแล้วเดี๋ยวผมซูมดูเพลาขับด้านใน เป็นไงบ้างพี่คันนี้ ช่วงล่างดีโครงสร้างดีนะ ช่วงล่างดีโครงสร้างดีจัดไปได้เลยนะที่ปัดน้ำฝนหลังใช้งานได้ปกตินะ นี่เป็นไงพี่คันนี้ เป็นไงครับ นะพับวงพับเบาะมาเป็นระนาบเดียวกันแบบนี้เลย ตรงนี้ก็สามารถเก็บ ในส่วนของ ของเล็กๆน้อยหรือว่าคนชอบล้างรถเก็บอุปกรณ์ล้างรถได้แม่แรงยางอะไหล่มีให้ในช่องนี้เลย นะหรือว่าถ้าเราบรรทุกคนเยอะเราก็แค่ดึงขึ้นมาแบบนี้เลย นี่ ง่ายๆพี่นะง่าย ๆ แบบนี้เลย นะนี่เลยนะมาชมในส่วนของโครงสร้างด้านหลังกันบ้าง มาชมในส่วนของโครงสร้างด้านหลังกันบ้างเห็นไหมว่าน็อตเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะพี่ นะนี่เห็นไหมน็อตเดิมโรงงานนะฝาหลังไม่เคยแกะ นะผมให้ดูแบบนี้เลยนี่ฝาหลังไม่เคยแกะนะพี่ นะนี่ดูใกล้ๆแบบนี้เลยเห็นไหม นะโช้คเชิร์กนี่เห็นไหม พี่ดูเนี่ยน็อตเดิม เม็ดอาร์คให้เห็นแบบนี้เลยนี่น็อตเดิมโรงงาน นะน็อตเดิมโรงงานแบบนี้เลยพี่นะมาชมในส่วนของฝั่งซ้ายกันบ้าง นะครับ นี่นะพี่ โอ้โห เดิมจริงได้เครื่อง 1.9 ประหยัดน้ำมันสุดๆพี่ ได้เครื่อง 1.9 ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะมาชมเรียงวงสารด้านขวาด้วยรวมกันบ้างพี่ นี่เป็นไงเงาฉ่ำเลยมาสีสู้แสงสุดๆสีสู้แสงสุดๆนะคันนี้ นี่มาดูในส่วนของซุ้มล้อหลังขวากันบ้าง นี่ล้อสีดำปัดนั่งเอาแบบนี้เลยดิดหลังให้ครบๆเลยพี่ แล้วดูท่อทรงไอเสียใหม่มากๆนะ ดูเขาส่งเขาสีนี่พี่ โอ้โหใครได้ไปคุ้มแน่นอนคันนี้ ใครได้ไปคุ้มแน่นอนนะ ดูประตูเนี่ยเป็นไง นะครับนี่เบาะ โอ้โหลายสวยเลยพี่แล้วมันเบาะคูแม็กต่างหากระบายความร้อนได้ดีมากๆนะดูเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับเรียงแถวมาให้แบบนี้เลย นะเม็ดองเม็ดอาร์คเรียงแถวมาให้แบบนี้กันเลยพี่นะ ใครหาอยู่รีบนะรีบพวกยางตรงนี้ก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ 100% เลย นะอยู่ในสมบูรณ์ 100% เลยพี่นะใครหาอยู่รีบเลย นะรีบจัดรีบจองกันได้เลยนะครับมีคันเดียวด้วย <laughs> ตอนนี้เหลือคันเดียวแล้ว 1.9 แล้วผมมี 3.0 สีบรอนซ์เงินอีกคันนะ แล้วผมมี 3.0 สีบรอนซ์เงินอีกคันหนึ่งนี่กระจกไฟฟ้า4บานฝั่งขับมันแบบออโต้เลยนี่ไฟเป็นไรมีให้แบบนี้นะนี่ตัวนี้ จะเป็นในส่วนของสีดำแบบ piano black เลย นะเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้น สตาร์ทรถให้ดูนะ ฮอนนอชึ่งเดียวติดเลยเป็นไง นะมีระบบ stop start ให้เปิดฝาหน้าแล้วฝาน้ำมันจากนี้นะพี่ ตรงนี้ก็ปรับพับไฟฟ้า ในส่วนตรงนี้ก็ จะเป็นระบบลงทางลาดชันนะพี่หรือลงภูเขา นะพวงมาลัย multi ซ้ายขวานะ กดโทรเข้าโทรออกได้พี่นะกดโทรเข้าโทรออกได้ เลขไมล์ไมล์แท้นะพี่ไมล์แท้ที่180,000โล นะที่180,000โลนะครับหน้าจอก็จะเป็น วิทยุหน้าจอ touch screen นะครับผมนะแล้วก็ จะได้ในส่วนของ ระบบนำทางมาให้นะได้ในส่วนของระบบนำทางมาให้ นี่ตรงนี้แอร์ออโต้แบบดิจิตอลด้วยนะ หัวเกียร์เป็นแบบนี้เลยเกียร์แบบนี้มี shift lock ให้นะครับผมนะเบรกมือ นะในส่วนกระจกมองหลังเนี่ยก็จะมีในส่วนของกล้องหน้ารถที่มันติดอยู่ตรงนี้พี่ นี่กล้องหน้ารถที่ติดอยู่ตรงนี้ นะแล้วก็มีการบันทึกด้วยนะบันทึกภาพหน้าจอด้วย บันทึกภาพข้างหน้ารถเวลาเราขับขี่ เราตัดแสงออโต้จากด้านหลังด้วยนะพี่เราตัดแสงออโต้จากด้านหลังด้วยครับนี้ เดี๋ยวเราผมพาไปชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อเลยพี่ ผมพาไปชมในส่วนตัวห้องเครื่องนี้เบาะปรับพับไฟฟ้านะคุณครับ นี่เบาะปรับพับไฟฟ้านะพี่ แบบนี้เลย นะเดี๋ยวแวะซุ้ม ล้อหน้าขวาพักคู่นึงนะ ให้ดูความสวยของรถคันนี้พี่ให้ดูความสวยของรถคันนี้ เป็นไงบ้างครับพี่คันนี้โอ้โหโช้คเชิคดำเมี่ยงเลย นะ ดูล้อมงล้อแม็กไม่มีร่องรอยการขูดฟุตบาทเลยพี่ นะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดฝานี่โอ้โหเป็นไงดูพอสตาร์ท สวยไหม สวยมากนะพอสตาร์ทเนี่ยไฟได้ทำแบบนี้เลยพี่ นะเดี๋ยวผมให้ดูในส่วนตัวห้องเครื่องผมขออนุญาตเปิดห้องเครื่องแป๊บหนึงนะพี่มาชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างนะพี่โอ้โหเสียงเครื่องเดินเนียนๆแบบนี้เลยพี่ เสียงเครื่องเดินเนียนๆแบบนี้เลยเห็นไหม ไม่มีสะดุดนะครับไม่มีอึกไม่มีอักเลยนะน้ำมันแห้งๆเลยไม่มีน้ำมันรั่วซึมเลยนะพี่ ห้องเครื่องแห้งๆแบบนี้เลยนะแล้วเดิมมากเลยนะพี่ นะดูฝากระโปรงไม่เคยแกะนะ ฝากระโปรงไม่เคยแกะเลยฝากระโปรงเดิมโรงงานแล้วดูกาบฝานี่เป็นไงน็อตเดิมโรงงานทั้งนั้นเลยนะพี่ น็อตเดิมโรงงานนั้นเลยนะนี่ เป็นไงครับ ความร้อนอยู่ในระดับที่ปกตินะกรองอากาศเราเช็คให้ใหม่กรองแอร์เราเช็คให้ใหม่นะก่อนออกพี่ นะดูคันหน้าไม่เคยแกะหม้อนมหม้อน้ำไม่เคยแกะนะระบบ ความร้อนดีมากระบบความร้อนดีมากต้องบอกแบบนี้เลยเพจไม่ยับด้วยพี่ นะพลาสติกคลุมเพจยังอยู่เลยเนี่ยพลาสติกคลุมเพจยังอยู่เลย นะครับดูฝั่งซ้ายกันบ้างนี่เห็นไหม น็อตเดิมๆโรงงานเลยพี่น็อตเดิมๆโรงงานเลยพี่นี่ดู เห็นไหม นี่ทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับผมนะตัวยางน้ำมันนะครับแบตดูให้ใหม่แบตของ GS ด้วย นะนี่ ไม่มีแบบว่าเสียงเพี้ยนเลยนะครับผมนะไม่มีเสียงเพี้ยนเลยนะคันนี้แผ่นกันความร้อนมีให้ดูติ๊กเกอร์ แต่โรงงานยังอยู่แบบนี้เลยพี่ นะให้หารถใช้งานราคาดีๆ รถที่ใช้แล้วคุ้มค่าเหมือนรถอเนกประสงค์นะครับรถครอบครัวอเนกประสงค์นะ ต้องคันนี้เลยนะพี่นะต้องคันนี้เลยพี่ นะครับประหยัดน้ำมันด้วยได้เครื่อง 1.9 พี่แล้วขนคนได้เยอะด้วยพี่กำลังเครื่องดี นะวิ่งระยะทางไกลได้ขึ้นเหนือล่องใต้ได้หมดเลยพี่หมวยย่าปิดฝาโปร่งสักครู่นะครับเป็นไงกันบ้างนะสำหรับรถครอบครัว7ที่นั่งมาในเครื่อง 1.9 คันนี้พี่ ISUZU MU-X 1.9 dvd Navigator ตัวเดียวนี่หากใครสนใจผมให้ราคานี้เลย 739,000 บาทพี่ผ่อนเพียงแค่ 13,000 พี่ไม่ต้องใช้เงินดาวน์สักบาทนะพี่ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทนะพี่นะ ไม่ว่าพี่จะอยู่จังหวัดไหนประเทศไทยเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านส่งรถถึงหน้าบ้านสนใจโทรเบอร์ 0863475341 ผมเซลมินนะพร้อมดูแลลูกค้าทุกท่านนะครับร้านผมอยู่มีนบุรีกรุงเทพมหานครลองทักเข้ามาสอบถามกันได้นะเดี๋ยวผมจะแปะเบอร์โทรและID บ้านเขียวไว้ให้นะครับผมนะยังไงเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะครับ